คาดหวังกับ MV ของญี่ปุ่นก็ทำไว้ดีมาก MV คีโบมาแล้ว ทุกคนอยากดูไหมดูด้วยกันดีกว่า teaser ว่าดีแล้วคาดหวังกับ MV เพราะ MV ของญี่ปุ่นก็ทำไว้ดีมาก นี่หูเราดูเป็นแบบ อุ๊ย เราดู ตอนที่วิว160วิว สวยใส นักเรียน โอ้เพื่อนทิ้งเราอยู่เชียงใหม่เลยอะ โอ้พี่ฟอนแบบบูมาก อ๋อเด็กๆ CGM คืออยู่เชียงใหม่หมดเลย แบบว่า location ก็คือถ่ายที่เชียงใหม่เลยนึกว่าแบบอ๋อเออเราก็อยู่นี่หว่าตอนที่เขาถ่ายกัน เฮ้ยทุกคนน่ารักมากอะแบบใส่ชุดนักเรียนแล้วแบบน่ารักมาก พี่มินมินคือแบบนางเอก MV อ่ะเหมือนนางเอก MV โอ้ยเน็ตบูด มันดีกว่าที่เราคิดเอาไว้ พี่โฮปคือสวยมากๆ จบแล้ว คือตอนแรกอะที่เห็นอะก็แบบว่า เอ๊ะ หรือว่าจะถ่ายแต่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าออกมาดีกว่าที่คิดนะคน คือคนหน้านิ่งไง ไปย่าก็เป็นคนหน้านิ่งนะ แบบว่าไม่ค่อยเจอไปไอ้ย่าไง แต่เมื่อวานเนี่ยเจอ แต่ว่าไปย่าใส่แมสใช่ไหม แล้วแบบหน้าตาแบบว่าตาดุมาก ก็เลยแบบคิดถึงตัวเองเลยอะแบบอ๋อ ถ้าคนอื่นมองมาเขาน่าจะเห็นเราเป็นแบบนี้สินะ คือแบบเหมือนแบบโกรธตลอดเวลาแบบ อย่างเงี้ย อันนี้คือหน้าเฉยๆ ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร แต่หน้าเป็นอย่างนี้ ถ้าโกรธก็คือปากมันจะแบบ ไม่รู้ปากมันจะคว่ำ ปากมันจะคว่ำไปอีก เฉยๆแล้วกับ ส่วนเรื่องอันดับผลด่วนที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวานนะคะ ก็เขียนความรู้สึกไปหมดแล้วใน IM นะคะ <laughs> ก็อย่างที่พูดไปใน IM เลย ใช่ก็ดีใจ มากๆนะคะ เพราะว่าไม่เคยอยู่ Undergirl มาก่อน แล้วปีนี้มาไกลมากๆ ไกลที่สุดตั้งแต่ลง GE มานะคะ เรามาถึงได้ขนาดนี้ก็แบบว่าสุดยอด แต่อะไรรู้ไหม หนูอะเชื่อว่าทุกคนพาไปได้อีก ทุกคนแบบว่าได้มากกว่านี้ จริง คือสปิริตของทุกคนน่ะ มันไม่ได้อยู่แค่27มันไปได้ไกลกว่านี้นะคะ คือพูดแล้วแบบเขินมากไม่กล้ามองกล้องเลย <laughs> สู้ๆ <laughs> อันดับดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ ดีใจมาก รู้สึกว่าเหมือนเมนจะ delay มากเลยหรือเปล่า ต่อให้ร่วงไป ถ้า final ร่วงไปจริงๆอ่ะ ก็ไม่เสียใจนะ พอรู้สึกว่าขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ยังคงแบบว่ายังคงอยู่ใน next girl ใช่ไหม ก็ไม่ได้แบบว่า คือเราก็อยากจะ happy กับทุกอันดับที่ทุกคนพาเรามาถึง เรา appreciate กับมัน เธอต้องดูประกาศล่าสุด เกิดอะไรขึ้นอีก หนูต้องดูที่ไหนอะฮะ ในงานเพิ่งประกาศ ประกาศอะไร เขาประกาศอะไรอะ ทุกคน เดี๋ยวพึ่ง คือดูทุกแท็กแล้ว ไม่เห็นมีเลย อ๋อ ทุกคนกำลังช็อกกันอยู่หรือเปล่า คนที่อยู่ในงานกำลังช็อกอยู่ ปั่นหรือเปล่า เออ ปั่นหรือเปล่า นี่ไง อะไรอะ นี่ดูที่เขาถ่ายมา เออพอยิ่งดูมันก็ยิ่งอยากไปอ่ะ ดูไม่เห็นอะ รีแฮสักอย่าง อืม เปลี่ยนชื่อโปรดิวเซอร์อ๋อ แล้วคือเพลงที่เปิดก็คือเป็นเพลงที่เขา produce <laughs> ทุกคนรู้ไหม อันดับหนึ่งของหนูใน recap เพลงทั้งสองแอปคือ TWICE เดี๋ยวโพสให้ดู <laughs> ทั้งใน YouTube ทั้งใน Apple Music สู้ๆทุกคน สิ่งนี้ใครได้ร่วมงานคือคุ้ม เพราะว่าเราอ่ะไม่ค่อยออกไปทำอะไรกับใครเขาเท่าไหร่ไง คืออย่างปีที่แล้วอ่ะ ถึงเราจะได้ไปญี่ปุ่นอ่ะ แต่ว่าก็คือยังอยู่ในขอบเขตของ48ยังอยู่ในแบบ 48 อะไรเงี้ย แต่ปีเนี้ยคือแบบอยู่ๆก็ไปเกาหลีอ่ะ มันแบบค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สุดๆ แล้วดันเป็นค่ายที่เราชอบ ถ้าไม่ได้แบบว่าเซมบัสึก็คงแบบว่าเสียใจ แต่ก็ต้องยอมรับ กับสิ่งที่เราได้ เราก็ต้องดีใจกับสิ่งที่เราได้ด้วย เนาะ <laughs> ยังไงก็ดีใจอยู่แล้ว แต่ก็หวังว่าแบบปีเนี้ยสมมุตินะ ถ้าได้ติด Under จริงๆอะเพลงอาจจะแบบเปลี่ยนจากแนวน่ารักน่ารักหรือเปล่าว่าปีที่แล้วเราได้อยู่น่ารักไง ปีนี้อาจจะแบบเปลี่ยนแนว ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นไง ไม่ค่อยเห็นเหมยในเพลงแบบนอกจากคิวๆเท่าไหร่ เรา ผ่านเรื่อง GE กันไปเถอะ คือ member หลายคนก็ไม่ค่อยอยากพูดเกี่ยวกับเรื่อง GE เท่าไหร่ เพราะว่ามันเครียด มันพูดแล้วมันเครียด ทั้งที่แบบว่ามันจะพูดให้ joy มันก็ทำได้ แต่ว่ามันก็เครียดอยู่ดีใช่ไหม เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.